สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่โอปอก็จะมา เอ่อบอกอุปกรณ์นะคะในการวาดรูปนะคะสำหรับใครที่จะใช้เป็นสีโปสเตอร์หรือสีน้ำนะคะ อุปกรณ์จะมีดังนี้เลย อุปกรณ์แรกดินสอและยางลบนะคะอุป อุปกรณ์ที่สองคือ อ่า อ่าอะไรอะพู่กันอันใหญ่อันเล็กนะคะ เพราะว่าอันเล็กจะเป็นการลงสีที่เราวาดเล็กๆ แต่ว่าถ้าเป็นอันใหญ่จะลงสีพื้นหลังนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ ไปดูอุปกรณ์ที่สามกันเลย อุปกรณ์ที่สามนะคะ นั่นก็คือสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะนี้แล้วแต่เลยนะคะ อุปกรณ์ที่สี่นะคะจะเป็น ถ้วยภาชนะในการใส่น้ำนะคะ อันนี้ก็ ก็ต้อง อย่างน้อยต้องเตรียมสองอันนะคะ เพราะว่าใส่ พู่กันด้วยนะคะ ใส่พู่กันด้วยแล้วก็ ใส่น้ำเพื่อเพื่อล้างสีออกนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังมีอีกนะคะ อย่างที่ห้านะคะจะใช้สติกเกอร์ในการตกแต่งให้มันดูสวยขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอุปกรณ์นี้นะคะจะเป็นไปต้องใช้แบบแปะก็ได้เนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ ที่หกนะคะ อุปกรณ์ที่ห้าใช้เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่หกนะคะไม่ใช่อุปกรณ์ อันที่หกนะคะไม่ใช่อุปกรณ์ที่หกนะ อันที่หกนะคะนั่นก็คือทิชชู่เปียกนะคะ เวลามือเลอะก็เช็ดได้เนาะ เช็ดได้เลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทิชชู่เปียก ก็ อย่างที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นกระดาษหรือจะเป็นกระดาษปอนกระดาษอะไรก็ได้ที่น้องๆเตรียมมาเตรียมกันมาแล้วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่แปดนะคะ ก็จะเป็นที่เหลาดินสอก็ได้นะคะ แต่ว่านี้ดินสอพี่ขูดแล้วทุกคนเห็นไหม มันขูดแล้วแล้วก็ด่างแล้วด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยว พี่ปอก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ซึ่งพี่ก็แค่บอกคร่าวๆว่า บอกคร่าวๆว่าอุปกรณ์อุปกรณ์สิ่งสิ่งของที่ต้องจำเป็นใช้ใช้ในการวาดรูปมีอะไรบ้างนะคะ จะใช้เป็นสติกเกอร์ตกแต่งด้วยก็ได้เนาะ ก็ได้เนาะเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่วาดเสร็จแล้วนะ ถ้าพี่เนี่ยถ่ายคลิปเสร็จแล้ว พอเกือบเกือบจะจบคลิปพี่จะขึ้นภาพที่พี่วาดไว้แบบนานแล้วให้ดูนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูตอนใกล้ๆจะจบแล้วว่าพี่วาดพี่วาดภาพอะไรบ้างเนาะ บ๊ายบาย ไปดูไปดูกันเลยนะคะว่าพี่วาดภาพอะไรกันบ้าง